มือมือ
เรียบร้อย
มันอย่าเพิ่งลูกคนหูอย่าเฝ้าโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มามึงได้มาอีกเลยคุณเนาะ
โอ้โหปวด
เตกเบิ่มเบิ่มคุณอ่ะ
เนาะ
วันนี้จะมาแบบชุดคุณหนูมะนาวนะคะให้
บ่เป็นหยังเปิดไฟเป็นแขกเพิ่น
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
มะนาวสุดสวยนะคะ
ตามบรรยากาศบรรยากาศ
อ๋อบรรยากาศอยู่ห้างที่กรีนเนาะ
เออ
ตำมวนอะไรอันนี้
ไหนเพิ่นซีมให้เพิ่นซีมก่อน
ขอไปล้างมือก่อนเด้อ
เอาหู
เป็นยังตู้ล่างเลย
ขอไปล้าง
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ
ย
ถ้าผมได้เด้อครับเด้อ
โพดโพตุเรียนเคยกินบ่เนี่ย
บ่เคยจักเทื่อ
ก็จะเกิดมา
ครั้งแรก
มาเด้อมา
บ่
โดย
มามามามุกแวะเลยทุกรอบนะคะ
เนี่ยมาน้องมะนาว
น้อง น้องกึ่มก็จะได้กิน
ยกโป้ยกโป้ยกโป้
ยกโป้แน่
ยกโป้อร่อยแซ่บ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเมืองมกได้บ่นี่
แม่อันดับหนึ่งของ
ไปซาวเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีเด้อ
ไปสิพาไปกินตำฮูลู
ตามผู้รู
ตำฮูลู
อืม
ไอ้ไอ้ตุกคำเพิ่นเริ่มจีตำฮูลู
ตามผู้รู
ปิดเพลงหน่อยเด้ออืมคุณลูกชายยังล่างถ้วยอยู่
คนดังมาร้านวันนี้นะ
คนดังมาหลานได้วันนี้นะ
ให้น้องมะนาวตำให้กินดูแซ่บบ่
เป็นอะไรเห็นหอดด้านหูรูปเลยนะ เป็นยังไงคะ
เจ้าของห้านงามเนาะ
สวยมากเจ้าของร้านน่ะปังมาก
ถ้ากิน
ยินดีต้อนรับน้องมะนาวนะคะ สู่ร้านหูรูปมุกดาหารนะคะส้มตำที่ดังที่สุดในมุกดาหารค่ะนะคะ
เอาหน้ามายังไม่หายเพิ่นแม่ลูกมา
ใครที่ นะคะ
อื
ยังไม่เคยเห็นนะคะมาแวะเด้อนะคะทั้ง
ม เป็นแต่แซ่บเนาะ
พี่น้องนะคะ ทั้งไทยทั้งลาวเด้อ
อืม
แวะมาได้นะคะ ตามหูรูปนะคะ มีนาเมษาพฤษภานะคะ มากินได้เลยค่ะ
นี่เจ้าของห้างบ่ดิ
แม
โอ้สบายดี
น
สวัสดีครับ
เจ้าของห้านสวยเนาะ
ผู้ใดอยากกินยังกินเราเด้อเต็มที่
เอ่อเต็มที่เต็มที่
ใจมาใจมัน
ใจไผใจมัน
ป่าเชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งค่ะ
ได้แล้วจะคอยเมื่อถ่ายที่ห้องเลยเด้อ
ต่อต่อตัวย่าบอ
ตู้เจ้าของห้าง
ต่อตัวย่าบอ
ว่าไงครับลูก
เจ้าของห้างคืองามเด้เนาะ
งามเนาะ
งาม
ลูกชาย
งาม
ขนมถ้วยแต่แซ่บเนาะ
ลูกสาว อันนี้ลูกชายลูกสาวหุ่นดอลลาร์
จะย่องเพิ่นนี่เพิ่นสิเปิดกินฟรีบ่ ลูกว่าคุณเป็นลูกสาว
เจ้าของเจ้าของห้าง
อันนั้นลูกสาว
เจ้าของห้าง
ใช่เหรอ
อันนี้ลูกชายทั้งสองใช่ทั้งสอง
อ๋อ
บิวบิว
อ๋อ
ครับครับ
โอ้พี่น้อง
พี่บิวพี่บิว
บิวเนาะห้านเพิ่นห้านของลูกเพื่อคนลาวมานี่กับมาเวก็ได้ห้านเพิ่นเบิ่งในรูปนี่เป็นแต่แซ่บนี่เนาะ
ป้าเป็นทั้งอะไรนะ
ตำแซลมอนก็มีตำกุ้งก็มี
มีเบิดเลยเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิจ้านให้เป็นกินทะเลสดอยู่เนาะ
มีครบไปเลย กินกิน
คุณหมอมากรุบกริบไปดีมาคุณหมอ
เจ้าของห้างมีมีมีแฟนแล้วบ่นี่
ค่ะไป
เจ้าของห้างนี่
มีมีอีกก็ได้อยู่ได้
โอเคเดี๋ยวเขานั่งงานแล้ว
เตกบึ้มบึ้ม
กำลังว่า
ก็มีอีกก็ได้อยู่ไหน
กำลังกำลัง
เผื่อมีสาขาอยู่ฝั่งหุ่นเด้
กำลังสี
เออแมนคือบ่ได้เจ้
กำลังสีว่าว่า
คือได้คือได้คือได้คืออยู่แมนแมน
นี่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 ข่อยกำลังชี้ว่าว่าเจ้าของห้างมีแฟนนะป้าบอกกินบอกกินบอกกินแล้วคนเลยว่าว่ามีอีกอะไรกินกินกินไป
ไป
ไปซิมไปซิมก่อนนี่
เอาจับโต๊ะลูกโต๊ะไหนเอาทางนี้ไหม
ห้านตำดังที่สุดในหมกอาหาร
ที่มุกดาหารเด ได้ดิเนาะ
แม่
ดังที่สุดเลย
เจะจะเคยมากินหรือบ่
เพิ่นเปิดเพลงก็เลยดังที่สุด
งามเพลงหมดที่ไหนสิบ่
มันบ่แม
เพิ่น่เพิ่นให้แก่เพิ่นปิดเพลงให้เดียวกินลิขสิทธิ์
นบ่แม่น โอ้
ที่ได้สิเนาะ
ยังบ่ส่วงนอนอยู่บ่เนี่ย ยังบ่ตื่นบ่ตื่นแล้วบ่หรือยังบ่ตื่นฮัลโหลฮัลโหล
ยังห้องอะนะแม่นบ่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนมให้นี่แกลาแบบเขา
วันนี้มาปั้นชุกให้
คือปิดไว้บ่ ตัว
ปันซุก
นะพี่น้องเพื่อนบ้าน
ไหนปิดแหละ
แบ่งปันหัวยิ้มเนาะคนเราบ่รวยบ่รวย
เนาะ
นอนเว้นกินฟันยังเนี่ย
อ่ารวยเงินคำรวย
รวยน้ำใจ
ฮะ
ใจเนาะรวย
สบายทันยัง
คือรับได้รับดีแท้
หัวยิ้มแบ่งปันหัวยิ้ม
อืมรับได้
อ้าวโต
ตัวแบตเบิร์ดบอกเปิดได้บ่
รูปรูปชนะก็รับ
กินยาบ่จะอย่างนอนอ่ะ
ได้บ่ได้
นี่เบิร์ดแล้ว
เออ
เบิ่งเบิ่งกดต่อไวไฟอยู่ห้างเพิ่นก็ได้
แต่แซ่บแท้
มีไวไฟบ่
อ้าลืมมันเอามากินดีกว่าขนมถ้วย
มีไวไฟ
กินอะไร
มีมีมี
เอาขนมถ้วยมากินหน่อย
ต่อให้น้ำเลยเด้อ
เอาแบบไฟจวดๆเลยขอบคุณหลายๆครับ
หอมได้เลย
พยายามตามแซลมอนแซลมอน
เนาะ
แซลมอนอยากกินลองเบิ่งบ่เคยกินจ้าเถื่อจะเกิดมา
เออ เงินค่าขนมหลาย ขนมหลาย
เรื่องข่อยไปถามเบอร์มะนาวก่อน
หมดเงินกินขนมก่อนวะเออ
ครับครับน้องทูบี้
โดย
เอามาหลายๆโอนเข้าบัญชีหลายๆเด้อ
เดี๋ยวไอ้สิ พา พาไปถามเบิ่งว่าเมนูห้านเพิ่นมีเมนูหยัง
ยามเวลาซื้อกาแฟให้มันจั่ง มีเงินหั้นนะ
เดี๋ยวจะมาหาเบอร์มะนาวแล้วจังหน่อย
มามามาแมน
คันยามเงินหลายแท้หะยามเวลาโอนเงินซื้อกาแฟหาโอนให้หลายๆแหน่ถ้ามีเงินหลายค่ะ
มามาพี่น้อง เดี๋ยวซิ พามาเบิ่งว่าห้านเพิ่น
พอชวนมากินตำคอยมารีวิวห้านอยู่ตายอีสังนอนอยู่เทิงค่ะ
ของหนูน่ะ
ลงมาบ่ลง
เดี๋ยวรอให้มันขาวสักหน่อยก่อน
มีแต่นอนนอนนอนสิอยู่ให้หยังคือบ่เมื่อโลด
ถ้ามาโอกาสหน้าหนูจะฉีดนะ
เป็นมือกล้องต้องงอกกลางงอกกลางน้ำแล้วก็แน่แม่น้ำ
กล้ามหนูใหญ่เนาะหนูอยากต้องได้เรียว
ไปเท่านะ ไป
เดี๋ยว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 ไปทีแนะนำเดี๋ยวไปแนะนำ
อุ้ย
ตำหูลูกอันนี้หูลูกตำหูลูกทะเลฮะ
ไปถามนี่
โคตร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 แตงพี่น้องเอ้ยอันนี้ราคาเก้าบาทเนาะซีก็ได้นะบ่แม่นบ่
แซ่บอีบอดอกผักหวานนะมันยังบ่มีหยอดมัน
ยอกยอก
บ่
เจ
ประมาณ
แซ่บอยู่สองบาทนะ
อะไรผมบอกได้บ่นี่
บอกแซ่บบอก
แซ่บอืม
บ่เจ้าของห้าง
แกงแค่ว่าปลาเหเลยอะ
ราคาตาม
อืมเดี๋ยวเอามากขนาดเอาหยอดมันมาค่ะ
อันแดง
อ๋อมีเซลมอนอีกบ่
แซ่บบ่นี่
อืมกินไหม
แซลมอนมีปูม้า
มันสิแก้
ครบสุดเลยเนาะ
อืม เจ็บ
โหดมีแต่คนซื้อสุกินพูอ้ำเอิ้นแม่หักนะแม่กินนะเอิ้นแม่ เอิ้นแม่หักอยู่สวิต
ขนมบ่นี่
เอิ้นใหม่เอิ้นใหม่
เดี๋ยวไม่ฮักกินไม่มาขนมบ่
ขนมถ้วย ขนมถ้วย
ขนมถ้วย
นี่นมจีบ
ประเทศยังประเทศยังว่าดูประเทศยังประเทศยัง
ประเทศไทย
บ่แม่นประเทศยังบ่ใหม่แม่หักเจ้าน่ะไหน
อยู่ใช้ของแจ็คเขาบอกวิน
เว้าใหม่
ชีวิตชีวิตอยู่บ่
สวิตเซอร์แลนด์ โอ๊ยบ่ต้องเอาจะรถบ่เอาจะรถไถนาแม่หักสิซื้อรถไถนาให้ตั้งหกหกหมื่นบาทบ่เอาก็ยาได้ขอเจ้าเอง
เออเฮ้อ
เออ
เจ้าชิไปไทยนาบอก
น้องนะ
ฮ่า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 
แสบหน่อยเนาะ
ไปเสิร์ฟ
เสิร์ฟคุณนายมะนาว
เสิร์ฟให้นางเอกก่อนเนาะ
เอาหู ย
ยินดีต้อนรับนะคะน้องมะนาวนะคะ
มาแล้ว
ดาว ยินดีต้อนรับนะน้องมะนาวดาวเซโนนะคะ
ดาวมหาลัย
สุรัตน์ตำรูนะคะ
เฮ้อ
มะนาวดาวเซโนนะคะ วันนี้
โมเมนต์โมเมนต์
อ่าวันนี้ก็จะเป็น
ฮะ เออ
โอ้ย
วันนี้ก็จะเป็นคุณหญิงมะนาวนะคะ
ผู้ชายล้อมรอบเต็มไปหมดเลย
เอา
อันคุณคุณคุณผู้หญิงอยากได้หยังอีกวะ
คุณผู้หญิงอยากได้อะไรอีกไหมคะ
ซ่อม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 เอามาซ่อม
อยากได้หยังอีกบ่เอามือมือ
เรียบร้อย
มันอย่าเพิ่งรู้คนหูอย่าฟ้าว
อ้าวแม่มาอีกเลยพุ่นนะ
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โหคุณ
แตกเบิ่มเบิ่มคุณอ่ะ
เนาะ
วันนี้จะมาแบบชุดคุณหนูมะนาวนะคะ
เจ้าก็เอาศพมาเลย
ให้
โอ้เป็นยังคนใส่เป็นแบบมือ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
มะนาวสุดสวยนะคะ
ตื่นเบิร์ด
บรรยากาศ
อ้าวบรรยากาศอยู่ห้างที่กรีนเนาะตำมวนอะไรอันนี้
ไหนเป็นซีมไหนเป็นซีมก่อน
ไปล้างมือก่อนเด้อ
เอาห
เป็นยังต้องล่างเลย
ู
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ
ย
ถ้าผมได้นะครับเด้อ
โพดโพตุเรียนเคยกินบ่เนี่ย
บ่เคยจักเทื่อครั้งแรก
ก็จะเกิดมาบ่
มาเด้อมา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 มุกแวะเลยทุกรอบนะคะ
โดย
เนี่ยมาน้องมะนาว
น้องขุนก็จะได้กิน
ยกโป้ยกโป้ยกโป้
ยกโป้แน่
ยกโป้อร่อยแซ่บ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเมืองมุกได้บ่นี่
แม่อันดับหนึ่งของเมืองมุก
บอกพิกัดอยู่ตรงไหนคะจังหวัดมุกดาหาร FC เพรสที่ผ่านมาทางจังหวัดมุกดาหารแวะได้เนาะทานตำหูลูกเนาะพี่จีน่าเนาะ
แมนแมนแวะมาได้นะคะ
อยู่ใกล้ๆกับโกบนเฮาส์แมัน
ตู้ซีเฮ้ยทายดีๆเด้อไปเจอ
เลย เลยอ่า เลยโกบอนเฮามานิดนึง
เอาเลยค่ะ
ปาดเป็นแต่แซ่บแท้นี่เอิร์ด FC
อันบอกพิกัดที่ไหน
เอาเลยเลยเลยซิมเลย
เอิร์ด FC เอิร์ด
ได้ครับได้บ่
FC
บอกพิกัดที่ไหนคะร้านพิกัด
อร่อย
อร่อยมาก
ร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
FC เดินทางมาจากกรุงเทพ
อ่าเฮ็ดไหนเบิ่งเฮ็ดไหนเบิ่ง
FC มาจากกรุงเทพว่าคนนี้
ปาโตะ
อ่ะหูย
แซลมอน
แซลมอนอร่อยอร่อย
FC มาจากกรุงเทพ
แซลมอนแซลมอน
เป่าอีก
มันฮ้อน
อ่ะหูย
เป็นไหนเป็นไหน
เที่ยวเที่ยวเบิ่ง
อายเด้
เที่ยวรับตาพร้อม
เต็ม
จักหลอด
รับตา
เต็ม
รับตาเบิ่งรู้สึกรสชาติ
เสียบบอหูหลูบบอ
เป็นจังไง
เท่าไหร่
ผู้รู้ป่ะ
มี
ลูบ
เป็น
รสชาติ
หู
บอหู
ยังไงบ้างลูก
รูปบ่
ผู้รู้
พัด
แซ่บบ่
ชิมครั้งแรกเป็นยังไงคะ
เอาไปดูต่อ
นี่ก่อนยังพูดรสชาติ
ต้องกินอีกหนึ่งคำป๊าดเป็นคุณ
กุ้งตอนใหญ่ๆเลยป๊อ
คุณหนูมะนาววันนี้นะคะ ป้อนถึงที่เอามือยุบย้วมเลย
เอาเอาดีๆได้บอกพริกโอ้โห
อ่า นั่นนะ โอ้ ย
อ้าวหูย
เป็นจังไง
ระวังระวังบ่วงแทงปากเขาเด้อ
เป็นจังไงสุดยอดเลย
สุดยอดป่ะ
นี่นี่กินแล้วเขาจะเช็ดปากเขาต้องเอานั่นมาอ่า
แน่แน่อ่า
เขาต้องแบบคือคนคนคนงามอ่ะนะอืมบอกกับหลายๆคนดู
ไปเบิ่งบรรยากาศ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่
โอ้
แซ่บ
ยผ่าน
ยกโป้ยกโป้แซ่บครับ
อ่ะ อ่าบอกให้หน่อยว่าให้มากินได้เลยบอกบอก
ตัวตัวนี้คอยเอาไปทั้งพุ่นเด้อตัวนี้โอเค
เออเออไป
เออ
โทษนะครับ
โอ้ยยังมาอีกแล้วโอ้โหแล้วมาดิ
อ้าวหู
อ่ะหูย
เอิ้นเอิ้นเอิ้นหลายๆคนกินแล้วบ่
เออแล้ว
เอิ้นแหละเนาะ
เออที่
มาเด้อ FC บัดสุขุสุคนเด้อ
ที่ถือคนมาติดตามหมูลูก
มานี่คนสิถอดแว่นอะไรได้บ่าย
นั่งอีก
ถอดแว่นแล้วคน
ยังมาอีก
เรียบร้อยแล้วบ่าย
ป๊าดมีอะไรอีก
อ้าวหู จานนี่ข่อยกับแม่จีน่าในจานนี่ข่อยเอาได้ตอนนี้ อิ๊ว
กินพี่น้องเลยเนาะ
ใครไม่มาจะเสียใจมาดูแม่จีน่า
โอ้ยเสียแหงเสียแผลเสียว่ะ
ต่อไปนั่นแสดงว่ากินร้านนี้ตลอดแล้วแม่นบอก
แม่น
ต่อไปจะแวะมาร้านนี้เลยใช่ไหมมันเลิศ
แม่นเลิศเลิศเลิศ
มันเลิศเห็นไหมมันเลิศไฮโซ มันเป๊ะมันปัง
อันนี้คือพียูทูบเบอร์ของ
น้องพี่ถ่ายคลิปก่อนเลย
โดยโดย
สปปลาวนะคะมือหนึ่งบอกคะมือหนึ่งบอกคะนี่
จักทำเขามือใดกระบูนของเขา
อาหารน่ากินมากอาหารแบบอื้อหือดูไหม
ไอ้ตู้ถอดเด้อไอ้ตู้ไอ้ตู้ความถ่ายคลิปก่อนก็ได้เด้อถ่ายรถถ่ายรถ
เป็นไงบ้างคะคุณหูลูก
พี่อายุประมาณทั้งกี่เท่า
อันนี้เป็นไงของของเสิร์ฟมะนาวค่ะ
คุณหนูมะนาวลูก คนสวยของแม่เป็นไงคะ
แซ่บ
บรรยากาศ
แซ
แซ่บ่
บบอกได้คำเดียวเลยว่า
แซ
แซ่่บนะคะมักนาวบอกว่าแซ่บ
บ
อย่างนิ่งเนาะ
ย่างไปเอาปลา
อ้าวเบื่อได้นี่
มื้อนี้น้องมะนาวมากินตำหูลูปอยู่ห้านตำเนาะเพิ่นเลี้ยงฟรีเพิ่นว่า
เอาไป
FC เพิ่นว่าขอบใจ FC ขอบใจเจ้าของห้านเนาะตำหูลูปอยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะ
ให้เห็นเฮีย มะนาวแซ่บแท้
มันยังเจ้าของห้างเป็นเรียกฟรีบ่นี่
ฟรีบ่
ใช่เอากล่องผัก
เจ้าของร้านเลี้ยงฟรีบ่
ใช่หยิบกล่องผักอ้าว
เพิ่นว่าบ่ตู้
เจ้าของห้างเป็นใจดีแท้เฮ้ยนี่
อืม
เรื่องงามเรื่องใจดีเนาะ
อ่านั่งใกล้น้องมะนาวหน่อย
เจ้าของห้านเจ้าของห้าน
นั่งใกล้น้องเจ้าของร้านหน่อย
แม่อินเดียแก้วของ
อ่ะคุยกับเพื่อนแน่นั่นลูก
โอ้ขอข้าวเหนียวด้วยนะ
ขอบคุณเจ้เพื่อนหน่อยลูก
เออ ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณเพื่อนหน่อย
ขอบคุณอ่ะ ปะปงปงก่อน
อ่ะบอกไหว้สวยๆค่ะคนหู
ปงปงก่อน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 ในมือนะอวย
กินก่อนกินก่อนกำลังแสบ
บอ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 
อ่ะขอบคุณสวยๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณและอวยพรพรพรอะไรได้เจ
แอบบอก
ดูสิเคยสอนอะไร
อ่ะพอพรพรพรแห้งอยู่ที่เจ็บใจไข่
ยับไปพุ่นน่ะ
เฮ้ย
ดีเด้อ โอ้เนาะ แห้ง เอารวยๆเนาะ รวย รวยเนาะ
บอก FC ในพระอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่อยู่ใกล้ๆมากินอุดหนุนเพิ่นแน่นี่
อืมมากินกันเด้อถูกคน
อืม
แสบอยู่บ่มักตัวใด
อืม
บ้าน
มักตัวใด
แม่น
มักตัวใด
อันนี้เห็นไหม
มักกินตัวใด
จิ๊บเลย
มักตัวนี้บ่
อืม
นี่ตรงปก
แม่น
ชอบชอบชอบข้าวโพดน้องมะนาวบอก
อืม
เข่าเข่าเจ้าเข่าเข่า
เอาแล้ว
คนไทยมีแต่คนมีน้ำใจให้บ่มีแต่คนใจดี
มีคนใจดีเจ้าของร้านน่ารักสวยสดใส
แม่
นี่นี่
น
เจ้าของห้างงานมาดิ
อืม
แต่ยังบ่แรกเนาะ
ยังบ่แล้ว
แต่ยังบ่แรก
ยังบ่แล้วน้ำเจ้าของห้าง
ยังบ่แล้วเนาะ
กับเพิ่นงานมาดิ
งานแม่เนาะ
เจ้าของร้านคือ
สิกินแล้วอยู่บอกกินแนวนี้กับตำทะเล
แล้วแล้วแล้ว
ได้เหรอ
ได้ไปบอกอันนี้ได้แหละ
นี่ได้
เปิดฮอดจังโมงนี่
เฮ้ยจานมามาให้ลุงหน่อย
เฮ็ด
หกโมงครึ่ง
จาน ลุงยังไม่ได้บ่
เปิดแต่แปดโมงเช้าบอก
ยังครับ โอ้
อืม
จะได้ดิเอาไหม
ไปพูดว่าก็คืออยู่แบบระยะ
ผู้เปล่าขอแก้วอีกแน่
ซ่าซ่ากัน
ครับ
แม่กินเลยนะจ๊ะแม่
ได้จ้าได้จ้าแป๊บนึง
ติดตามมาแล้วเป็นเอาไว้
เอ่อโทรชิมรู้จักบาท
ก็นั่งไงจ้ะกระดาษ
ดูแบบนี้
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปาดมะนาวมีแห้งค่ะคุณอะ
โอ้โห
คือบ่ปากในลูก คือบ่ปากในลูกมันแซ่บบ่
มันแสบหลาย
ใส่ทวนทวนบ่ปากบ่ติงพี่เจน่าเว้ยน้องลืม
ตอนนั้น
แต่
เห็น
พุ่น
นี่เลย
ลูกสาวมีความสุขก็ดีใจด้วยจ้า
พุ่น
เห็นลูกสาวมีความสุขก็ดีใจด้วยจ้า
เอาไปเลย
เจ้าของห้างก็สวยๆเนาะแม่นความเนาะ
สวยเจ้าของร้านสวยมาก ใจดีมีความสุขมากนะคะเจ้าของร้านแวะมาเด้อนะคะ
เอากี่ตำนี่เอาอีกตำหนึ่งเนาะแม่
อาหารแบบรสชาติแบบ
เอาอีกตำหนึ่งหน่อยแม่
มาเด้อทุกคนเลย
เห็นนะ
เอาหูกินบเบิร์ดเลยลูกในเบิ้งแล้ว
อันนี้ทางนั้น
อืม พอแล้ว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 
เอาเอาสั่งเอาน้ำเจ้านี่เจ้าสิแคนเจ้าสิแคนตำหุงมับ
อืมอืมว่า
อืมมีปูม้าด้วย
สวยนำ
เอา
บรรยากาศร้านนะคะ
ตามมันน้องเลย
อ่าใครจะ อู้มีอ่า
ได้ไหม
มีอ่านักร้องดนตรีด้วยเด้อ มีนักร้องดนตรีด้วยนะคะ
โอ้เอาแจก
อืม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 
ตามหูหลุดนี้เนาะเว้ย
ต้องแวะมากินบ่อยๆอันนี้ลูกค้าประจำนะคะ
คุณแม่
ก็จะเป็นน้องกึ่ม ลูกค้าประจำได้เลยได้สามคน
ได้
แม่นเริ่มแล้วค่ะล่าสุด
ส่วนมากมีแต่ไปกินโรบินสัน
ซิมดูเป็นอะไรอะซิมดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บกว่าอยู่
อัน
แซ่
บ่
ไป
บกว่า
คือปกติอะน้องกึ่มเด้อหันมาผีจะกินเนี่ยเออจะกินยากอาซิมบัง
ไปมา มามุกดาหารนี่สิมากินตลอดวะ
แม่น
ดูบันนี้ร้านนี่นะ
แต่
สุดยอดอร่อยมาก
เจ้ากินเป็นอะไร
แซ่บ
บัดตายบะ
รับตาย
เปลี่ยนแล้วบ่บัดนี้นะมานี่ตลอด
เปลี่ยน
มาอุ้ย
แม่เด้กินแนวแซ่บ
มานี่ตลอดแล้วบัดนี้เห็นบ่
ถ้าเกิดสั่งไปไปนี่ไปสุไปส่งบ่อยู่ห้านไปอยู่บ่
เห็นนะคะ
ไปส่งไหมคะที่ร้านใกล้ๆหน่อย
ไปส่งค่ะ น้องอยู่ว่าไปส่งไหมคะ ถ้าเกิดสั่งไปที่ร้าน ไปส่งค่ะนะคะโมเมนต์สั่งคู่มือบอกคะป่ะนี้
กระบดกระสั่งหลายๆอยู่บนต่ำก็สี่ห้าร้อยบาทเนาะเรียกบาทประกระเทือนไป
เดี๋ยวมันไปส่งอยู่
อืมโอเค
จ้ะ
โอเค
นี่เลยเนาะ
ร้านโปรดนะคะ ปักหมุดไปเลยว่า อันนี้คือร้านโปรดค่ะนะคะตำหมูหรุคือร้านโปรด
อืม ไก่มาเลยมาเลยกินให้ดูหน่อย
เดียว ไม่เป็นคนเห็นหน้าไม่
มันต้องสั่งอีกตำนึงจังเบิร์ดไหนเดือดเลือดไล่
อยากให้
บอ
มา
นี่ไง
แม่ฮีหอด
เอาคือว่ามีซ่อนสอบ
ทีมงาน อนามัยพีชเครื่องมือ
อร่อยมากผมป๊าดรู้สึกว่าโต๊ะนั้นจะคาวนะคาวไหม
ข้าวเดียวข้าวเดียวหมด
คาวคาวเดียวหมดแม่นบอก
มันอร่อย มันอร่อย มันแซ่บ มันแซ่บ
เราเดียวเบิร์ดเลย
อาหารคาวมากค่ะข้าวเดียวบดอุ้
อร่อยกว่า
ย
ตามข้อเสียงหัวพี่ที่หน้า
อร่อยมาก
ฮะ
มวน
เอาพวกน่ะ
ยอดยอด
อะไร อืม เดี๋ยวแม่โดยซิมให้เพื่อนก่อนลูก
ข้าวมากข้าวมากแม่
ข่าวมากกะเบิร์ดหูยเบิร์ดไวหลีแต่เบิ่มเบิ่มข่าวค่ะข่าวได้เบิ่งไหนอู้ยอะไรนะคุณอะอืมเบิ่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 มนะคะ
อ่า
มาหน้าได้สรุปกันนะลูกบ่ปากบ่ติง
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บบ้าง
แซ่บ
อะกินไปเลยกินไปเลย
แซ่บงานเราแซ่บเนาะ
พี่น้องไอ้เนาะ
แซ่บมากแซ่บมากอะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ
จึ้งจึ้ง
ตาม
จึ้ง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 
จึ้งมัด
เดี๋ยวให้ชมอาหารอีกก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวแม่อนุญาตก็จะขออนุญาตนั่งใกล้ลูกสาวนะคะ น้องมะนาวสดวันนี้จะเป็นอ่าคุณหญิงมะนาวนะคะนะคะ
นั่งเลยพี่
เป็นอะไรแซ่บบ่
วันนี้จะเป็น
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
คุณหญิงมะนาวนะคะเดี๋ยวแม่นั่ง
หมากอันนี้ได้หมากกระโพดนี่
นั่งอ่าดูแลคุณหนูมะนาวก่อนนะคะ
กินเบิดบ่บัดเนาะ
วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะเจริญรุ่งเรืองปังๆค่ะ
เอา
คอมเมนต์มาเด้อ คอมเมนต์ทักทายฝากไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะคะ อ่าที่มีก็ลูกหนึ่งคำค่ะ อ้ามอ้ามให้หน่อยอ้ามอ่าอู้เลยเอาเลยเลยเลยอู้เลยอู้สวย
ตำป่า ฮะเบิร์ดแหละข่อยว่าแล้วทางนี้ต้องเบิร์ด
โอเคค่ะคุณเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟนะคะ
ป่า อย่างบ่อิ่ม
ส่วนส่วนเบิ่มเบิ่ม
กินหลายๆน้องมานั่งกินหลายๆ
ตำป่า
มาจากมือ มาภาษาพายุเสียมืออะ
จ้า โอเคค่ะนะคะเจ็บเจ
อืม็
บสวัสดีค่ะ
ฝรั่งเศสอะชอบกินอันหนึ่งไอ้
กุ้งเต้นเหรอ
ไม่ใช่
ดูที่เบิ่ง
เขาเรียกอะไรนะ
อืม
แหนมเนือง
ให้กล้ากิน
อ๋อ
อร่อยมาก
ของเวียดนามนะ
แซ่บ
ใช่ มีร้านหนึ่งที่อร่อยที่สุดอร่อยเหมือนกันเองเนี้ย
ถึงมาเป็นอะ
บออันซอนค่ะบอจา
กลับมาจากนู่นที่ซื้อมาฝากเพื่อนที่กรุงเทพมีแต่คนบอกอร่อยจริง
ใช่
เครื่องเขาก็เยอะนะที่นี่
เอาไปใช้ขีด
ผักอะเยอะ
ไม่ได้เลยวะขึ้นมะนาวอย่างนี้น่ะกินมาเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกอยู่บงหูแบบนี้
ดู
เลิศเนาะ
เออ
หูหลูแปลว่าอะไรอ่ะ
มันจึ้ง ฮะ
มันอยู่ในหูใช่ไหม
หมูดับ เรียกจนหมูดับ
เหรอ
หูดับตับใหม่ลูก
เปิดสาขา
เอาเหรอ
ไปเลย
อยู่ลาวคือจะผักเนาะ
พี่ร่วมร้านส้มตำอยู่ในหู
ปลาร้าเพิ่นเองนะเนี่ย
อืม
แม่โทรศัพท์แม่
ว่าไม่ลูกค้ามาแล้วนะคะค่ะฮัลโหลอ่าว่าไงว่าไง
แซ่บเนาะพี่พี่พี่มากินดูบ่
อ๋ออ๋อจ้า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 
พี่มากินดูอยู่บ่
น้องเจอเนี่ย
แม่นแล้ว
จ้า อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้า
ไม่คิดอ่ะ
จ้าแม่จ้าอยู่หม่องเก่าค่ะ อืม ออกต่างจังหวัดบ่อยช่วงนี้น่ะ
ย่างในกระไดก็
หนูอยู่ไหนตอนนี้น่ะ
จะได้ผัดเมียอายมาก
ไปจีบโคกแลนเด้อ
ฮะ บ้า
คือเป็นขนมจีนบอกอย่ามาชิมเลยหนึ่งกินมามาดู
อัน
ให้ให้ชิมมาพี่
ใช่มันมีสองถาดเลย
ไปอันเดียวเลย
ส่งได้บ่ส่งให้ได้ไหม ส่งไปรษณีย์ได้ไหม
อืม
มีสองถาด
อืมอืม
เออแก้วจำปา
ได้ได้ ให้เพื่อนพิมพ์ที่อยู่มาเลยจ้ะ เอาครีมกับยังไงอะ
ได้ถึงหมดแล้ว
เมียอายมาเดี๋ยว
อืมอืมอืม
อืมหนึ่งอันเนาะ
แซ่บปะน้องมะนาวกินบ่ปากบ่ตีงเนาะ
สองร้อย ครีมไอรินสองเก้าเก้าจ้ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยไปเด้อมาเด้อเอื้อหักแม่หักไอหักอยู่ประเทศไทย
จ้าจ้ะ
ในภายในประเทศและต่างประเทศมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บกินจะบ่ปากบ่ติงน้องมะนาวกับแดบ่เอิ้นไผเอ้านี่เด้อกินกินจะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอออยู่
อื
เอออยู่
ม น้ำหอมนะหอมมาก หอมจริงๆเอาน้ำหอมด้วยเนาะหนึ่งอันเนาะ
คลิปนี้กับสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้า
น้ำหอมร้อยเก้าเก้าเองจ้ะ
พบพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อกินก่อนเด้อสบายดีสบายดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีน้องน้องมะนาวสบายดีนะลูก
ได้ได้แต่ยังก็อยากให้สั่งน้ำหอม ให้ส่งพร้อมกันเลยนะ มันเออมันหอมขวดนึงก็ใช้ได้นานมาก